健康安全，建议您在乘坐公共交通工具出行时
ซื้อตั๋ว
佩戴好口罩。
รถไฟใต้ดินในปักกิ่งนะคะ ก็คือความจริงเราก็โหลด Alipay มาเลยเนาะ จากเมืองไทย เสร็จแล้วเราก็มาที่ตั๋ว
或提供帮助，
เลือกเป็นภาษาอังกฤษ
可联系车站工作人员。
เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้ อ่ะ เนี่ย เลือกเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราดู map เราจะไป Terminal 3 เราโหลดอันนี้โหลดแอปมา from here เนาะ ตอนนี้เราอยู่สถานีเดงชีกูเนาะ เราจะไป Terminal 3 ซึ่งเราต้องขึ้นไลน์ 5 ก่อนไปเบนซิงเกียวเนี่ยเนาะ อ่ะ เอาใหม่ ไลน์ 5 นะคะ แล้วเราก็จะไปเบนซิงเกียว ตอนนี้เราอยู่นี่เนาะ แล้วเราจะไปนี่ตรงทางสแกนก็กด แล้วเราจะไปกันสองคน เด็กขึ้นฟรีเนาะ เสร็จแล้วก็จ่ายผ่านอันนี้สแกน ซึ่งเราก็ใช้ Alipay ของเรา กดสแกน Pay ได้เลย ซึ่ง Alipay เราก็ผูกกับบัตรเครดิตของเรามาเลยก็ได้ อ่ะ แล้วก็กดจ่ายไปเลย 6 หยวนเนาะ เติมไป หลังจากนั้นแล้วพอเราจ่ายมันก็ไหลออกมาเลย ก็จะได้บัตรนี้สองบัตรเนาะ โอเค บาย